ถึงคุณแจ๋วบ้าง คุณแจ๋วดูแล้วจะเป็นปัญหาเล็กไปเลยนะฮะ เบาหวาน
ค่ะ <laughs> เป็นเบาหวาน
เบาหวานมันขึ้นไปเท่าไหร่ครับน้ำตาล
ตอนแรกสี่ร้อยเลยค่ะ สี่ร้อย
น้ำหนักหรือน้ำตาลฮะ
น้ำตาล
น้ำตาลนะฮะสี่ร้อยนะ ผมว่าเป็นเอาน้ำหนักดีกว่าไหมฮะ
<laughs> น้ำหนัก
น้ำตาลสี่ร้อย
ค่ะ
แสดงว่าไปรู้ว่าสี่ร้อยเนี่ยต้องทรุด
น้ำตาล
ล้ม
ก็มีอาการผลข้างเคียงเยอะค่ะ
คืออะไรฮะ ถึงถึง
คือ ตอนที่ขึ้นสี่ร้อยมันจะเวียนหัวแล้วก็ ตาก็จะมองไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่มันจะเหมือนมีอะไรมาบังตาค่ะ
อันนี้ที่เขาเรียกว่าน้ำตาลขึ้นตาแล้วใช่ไหมฮะอาจารย์
หวานขึ้นตา
เออเอาเบาหวานเบาหวานขึ้นตา โอ้ผมเป็นน้ำตาลแล้วเนี่ยอ่ะ เบาหวานขึ้นตาแล้วฮะเออ
แล้วก็จะไม่มีมีแรงอะค่ะ เป็นแม่ค้าขายผลไม้ด้วยค่ะ
ไม่มีแรง
ค่ะ ปวดเมื่อยเนื้อตัวอะไรลุกขึ้นทำงานไม่ไหวอะค่ะ
แล้วแล้วทำไม ทำไมถึงถึงทราบสาเหตุตัวเองไหมครับว่าทำไมถึงเป็นคนมีน้ำตาลสูงขนาดนั้น
ก็คงจะทานขนมเยอะอะค่ะ
เอาขายผลไม้จะไปกินขนมได้ไงล่ะ
ก็มันเบื่อ <laughs> ก็มันเบื่อผลไม้
<laughs> อ๋อ คือเป็นคนทานขนมเยอะ
<laughs> ใช่ค่ะ
มีมีกรรมพันธุ์ไหมครับ
ก็ คุณป้าเป็นค่ะ
คุณป้าเป็น
เป็นแล้วก็
แล้วแล้วคนอื่น
ลูกลูกชายของคุณป้าก็เป็นเป็นเยอะเป็นจน จนตับตับอ่อนใช่ไหมคะที่ว่าอ่าตับอ่อนไม่ทำงานแล้วกลายเป็นมะเร็งแล้วก็ตาย
ครับ เป็นมะเร็งอ๋อ
ค่ะ แล้วพอมาถึงตัวเราก็เอ๊ะ คุณแม่เป็นที่หลังเรานะคะ
คุณแม่อะไรนะฮะ
คุณแม่คุณแม่ของของดิฉันนะคะเป็นเป็นเบาหวานที่หลังหนูหนูเป็นก่อนแม่
ค่ะ อ๋อ คุณแจ๋วเป็นก่อน
<laughs> แซงคิวแม่ก่อนค่ะ
โอ้ อ่าฮะ แล้วแล้วยังไงฮะ คือ
แล้ว
พอไปหาหมอ
ก็หมอก็ให้ให้ยากิน แต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดคือเบิกได้ต่างจังหวัดก็เลย ไม่ค่อยได้กลับบ้าน ก็เลยต้องซื้อยากินบ่อยๆค่ะ
อ่ะ เสร็จแล้วมาเจอบิม
ก็มาเจอบิมสีสีฟ้า
สีฟ้า คุณตุ้ยบอกว่าให้ทานสีฟ้า
ให้ลองลองทานสีฟ้าดูก่อนก็เออลองพอลองทานอาทิตย์แรกก็โอเคค่ะ คือลุกขายของไปขายของอะไรเงี้ยไม่ปวดเมื่อยไม่เป็นอะไร
อืม
แล้วก็ คุณต้อยเขาก็บอกเขาบอกว่ากินแล้วรู้สึกแล้วจะไม่เพลียนะอะไรประมาณเนี้ยก็ยังไม่เชื่อ
อืม
ก็พออาทิตย์กว่าๆก็ พอทานไปแล้วรู้สึกดีมากเลยคือลุกขึ้นมาทำมาทำงาน
เนี่ยตอนเนี้ยไม่แพงแล้วเนี่ย
ไม่แพงแล้ว ทานได้แล้วไม่แพงแล้ว
เออเดี๋ยวถามอาจารย์นิดนึงครับว่าทำไมคนเป็นเบาหวานสูงๆอย่างของคุณแจ๋วเนี่ยฮะถึงรู้สึกอ่อนเพลียฮะ
อ่า
ทั้งๆที่น้ำตาลมันเยอะมันก็น่าจะมีพลังงานเนี่ย
ค่ะ เยอะนี่มันเยอะอยู่ในเลือด เพราะว่าเซลล์เอาไปใช้ไม่ได้
โอ้ อืม
นะคะเพราะน้ำตาลเนี่ยมันต้องเอาเข้าไปใช้ในเซลล์เพื่อก่อให้เกิดพลังงาน
อืมฮึ ครับ
จะได้ไม่อ่อนเพลีย
อืม
จะได้มีแรงทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นี่แสดงว่ามีเยอะมากแต่อยู่ในกระแสเลือด
ค่ะแต่อยู่ในกระแสเลือดร่างกายเอาไปใช้ไม่ได้
อืมฮึอ่ะเสร็จแล้วก็มาทานบิม
ค่ะ ค่ะพอมาทานค่ะ
สีฟ้า
ตอนแรกอะพอไปตรวจน้ำตาลก็ยังยังสองร้อยกว่าอยู่ พอมาต่อมาเรื่อยๆพอทานต่อมาเรื่อยๆ ก็ลดลงลดลงณปัจจุบันเหลือร้อยยี่สิบแล้วค่ะ
ระหว่างนั้นทานยาที่คุณหมอให้ด้วยป่ะฮะ
ก็ทานค่ะทานสองเม็ดอ่ายาเม็ดแตงอะค่ะนิดเดียวเม็ดนิดเดียว
อืม
อืมแล้วตอนนี้เหลือร้อยยี่สิบอะ
เหลือร้อยยี่สิบแล้ว
ค่ะ
บิมเข้าไปทำอะไรครับอาจารย์ครับทำไมถึงระดับน้ำตาลถึงได้ลดลง
ครับ คนที่เป็นเบาหวาน ก็เพราะว่าหนึ่งมีอินซูลินน้อยเกินไป สองแม้มีอินซูลินพอแต่อินซูลินใช้ไม่ได้
ครับ
นะฮะเกิดมีการดื้อต่ออินซูลินเกิดขึ้น
อืม
ตับอ่อนของเรา ของคนเป็นเบาหวานเนี่ย จะถูกทำลาย ด้วยสารที่หลั่งออกมาจากเม็ดเลือดขาว ชนิดที่หนึ่งจาก ที เอฟ เอฟ หนึ่ง นะครับก็คือตัวที่เราเรียกว่า ที เอ็น เอฟ alpha
อืม
tumor necrosis factor alpha แล้วก็ interferon gamma
ครับ
สารสองตัวเนี้ย มันจะไปทำลาย โจมตีตับอ่อนโดยเฉพาะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง beta cell ที่หลั่งอินซูลิน
อืม
เมื่อไปโจมตีก็ทำให้การหลั่งอินซูลินเข้าไปในเลือดน้อยลง
ครับ
เมื่อเข้าไปในเซลล์น้อยน้อยลงนะครับเมื่อมีอินซูลินน้อยลง การที่อินซูลินจะเอาน้ำตาลเข้าไปใช้ จากเลือดมันก็น้อยลงเพราะฉะนั้นเลือดมันก็จะเต็มไปด้วยน้ำตาล
ครับ
เราก็เป็นเบาหวานประเภทนี้คือน้ำเบาหวานประเภทที่หนึ่ง
อืม
นะครับเนื่องจากอินซูลินพร่องไป สารสองตัวเดียวกันที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้
ครับ
ยังไปทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินด้วย แม้ว่ามีอินซูลินอยู่มากพอแต่ก็อินซูลินใช้ไม่ได้
อืม
ไม่มีความสามารถในการเอาน้ำตาลไปใช้ในเซลล์
ครับ
นะครับแล้วไปในตับนะครับเพราะฉะนั้นเลือดก็ยังมีเบาหวานมีน้ำตาลอยู่เต็ม
ครับ
การดื้อต่ออินซูลินชนิดนี้ลักษณะนี้ก็ไปทำให้เกิดเบาหวาน อย่างที่เราเป็นกันคือเบาหวานประเภทที่สอง
อ่า
แคปซูล สีฟ้า
ครับ
ที่เราใช้ สี่ เม็ดต่อวัน วันที่ สิบห้า เมื่อเจาะเลือดออกมาแล้ว ไอสารสองตัวที่ผมพูดถึงคือ ที เอ็น เอฟ alpha แล้วก็ interferon gamma เนี่ยลดลงอย่างชัดเจน
อืม
เมื่อมันลดลงชัดเจนการโจมตีตับอ่อน โจมตีการทำลายการ beta cell มันก็ลดลง เพราะการหลั่งอินซูลินก็มากขึ้น
ครับ
นะฮะก็ใช้เลือดก็เอาเลือด
ก็มาเอาน้ำตาลไป
เอาน้ำตาลไปใช้ได้มากขึ้น
อืม
ในขณะเดียวกันการดื้อต่ออินซูลิน ก็ลดลงด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเบาหวานประเภทที่สองก็ลดลงด้วย มันไม่ว่าประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองก็หายไปครับ
อ๋อ ใช้ได้ผลเหมือนกัน
ครับ
อย่างนี้ต้องใช้ต่อเนื่องไหมฮะ
ทีนี้ ผมผมต้องเรียนว่า สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่า เมื่อเราเป็นเบาหวานเราใช้ยาที่คุณหมอให้อยู่แล้ว
ครับ
เมื่อมาใช้ชุดสีฟ้าอย่าหักดิบนะครับ ใช้คู่กันไป ใช้คู่กันไป
อืม
ใช้คู่กันไปเรื่อยๆ แล้วหมอจะเป็นคนบอกเองว่า ยาตัวไหน
ให้หยุด
ลดได้แล้ว เพราะจากน้ำตาลที่เราลดลงไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
คือถ้าหากว่าเราลดไปทันที
อืม
แคปซูลสีฟ้าของเราจะไม่ให้ผลในการลดน้ำตาลที่ปลายเหตุเหมือนกับแคปซูลยาที่หมอให้ เพราะฉะนั้นอาจจะมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ขอให้
อืม
แนะนำไว้ว่า ข้อควรระวังก็คือใช้คู่กันไปก่อน จนกระทั่งเมื่อระดับน้ำตาลเราลดลง คุณหมอก็จะบอกให้เราลดเองนะครับ
ครับ อืมเอาละครับขอบคุณทั้งสองท่านมากครับขอบคุณมากครับ